อืมงั้นจีนเอาอะไรมาครับนะ โอ้เอาอะไรมาครับ ลำโพง ครับมาเล่นกับหมาน้อย โอ้ขี่สกูตเตอร์มาด้วย ตอนนี้น้องหมาน้อยอายุประมาณสิบเจ็ดวันครับ น้องเจนก็มีเพื่อนเล่นเลย มีชุดนี้มีเจ็ดตัวมีตัวผู้อยู่สองตัว จะมีห้าตัวกินเก่งทุกตัว หางใหญ่นะดูครับ ปุ๊บปุ๊บ หางใหญ่ๆ ชมเล่นกันก่อนครับช่วงนี้ยังไม่วิ่งก็ยังไม่ต้องวุ่นวายมาก ถ้าวิ่งเมื่อไหร่นี่จะ น้องเชนนี่ได้วิ่งหนีน้องๆแน่น้องวิ่งตามน้องวิ่งไล่
วิ่งหนีไม่ทัน
<laughs> อ่ะช่วยน้องเอาน้องกินนมนะ กินนมอิ่มแล้วก็จะดุดเล่นแล้วครับ อู้หัดเดินกำลังเดินเดินหาน้องเชนแล้วนะ
เริ่มเข้ารถทีแล้ว
ครับเข้ารถน้องเชน
วางรถอะไรนะ
รถแห่ รถแห่อาหารทะเล <laughs> กล่องโฟม
อ้วนจังเลยตัวนี้ ตรงนี้น่าเป็นตัวเมีย สวยมาก
อืมไม่ต้องเอาน้องขึ้นนะน้องตก
แล้วก็มีก็ได้ มีก็ได้
ไม่ต้องขึ้นเราตกเป็นไงหนูลืมตายัง
ยังแล้วครับ
มาดูหน่อยครับ
น่ารักมากเลย
ดูน่ารักเลย
อ้วนมาก หน้าตามันอะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็
เหมือนโกรธเหมือนโกรธใครมาเลยตัวนี้
ขนขนกลางๆนะครับไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวมาก ก็คือกลางๆแหละ โอ้สิบเจ็ดวันทำไมมันอ้วนตุ๊บขนาดนี้ล่ะ
อ้วนมากอะ
มันกินนมแม่มันเก่งนะครับมันยังไม่ได้กินอาหารเม็ดเลยเดี๋ยวมันเดินได้เมื่อไหร่จะให้กินอาหารเม็ดครับ
ดู
กับนมโอ้กินนมแม่นี่ได้ภูมิคุ้มกันที่ดีครับ
อ้วนมาก
โอ้อุ้มน้อง <laughs> มันเจนอุ้มน้องเป็นเด็กเลย <laughs> เจนก็อุ้มน้องเป็นเด็กน้อยเลย เลี้ยงน้อง
พี่พ่อมาเดินหน่อยทีละ
มันเดินได้ไหมเอามันเดินหน่อยครับ
เอามาเดินหน่อยเอามาเดินหน่อย
โอ้ มันเดินได้แล้วนะมันก็ค่อยๆเดินค่อยๆไป
ปึ้ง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 
ค่อยๆไปครับ เล่นอยู่บ้านเรามันก็มีพื้นที่ครับมีพื้นที่เดี๋ยวถ้ามันโตอีกหน่อยเดี๋ยวพามันวิ่งรอบบ้านเลย จะตัดหญ้าให้ เริ่มเดินได้ละ
ดิ่ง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 
<laughs> อาบน้ำได้เมื่อไหร่อีกประมาณสักเดือนกว่าๆค่อยอาบ แม่ก็เก่งนอนให้ลูกกินนมยาวเลยครับ วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยพามาเล่นนอกบ้าน เดี๋ยวถ้ามันเดินได้เดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับเดี๋ยวมาถ่ายดูอีก